สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนกลับมาพบกับหยกใน Miracle by Me กันอีกแล้วนะคะ Pick a Deck Reading วันนี้ค่ะจะเป็นหัวข้อ 18 บวก <laughs> โอ้ห่างหายจากหัวข้อ 18 บวกกันมานานพอสมควรนะคะ วันนี้หยกจะมาทำเกี่ยวกับคนที่คุณจะได้แบบ มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งด้วยในอนาคตอะค่ะ อาจจะไม่ใช่คนปัจจุบันที่คุณคบหาดูใจแต่จะเป็นคนถัดไปต่อจากเขา ว่าเขาคนนั้นจะมีลักษณะเป็นคนหน้าตาแบบไหนและมีแบบ ท่วงท่าลีลาอย่างไรบ้างคลิปวิดีโอนี้มีคำตอบสำหรับเพื่อนๆทุกคนค่ะ ไพ่มีทั้งหมด3กองด้วยกันนะคะกองที่1กองที่2แล้วก็กองที่3เช่นเดียวกัน การดูดวงกับหยกก็เหมือนเดิมค่ะขอให้เพื่อนๆมองไปที่กองไพ่ที่รู้สึกว่าเขาอะค่ะมีแรงดึงดูดต่อเรามากที่สุดหรือกองไหนที่มันแตะตาเราอะค่ะขอให้คลิกไปฟังกองนั้นกองนั้นอาจจะเป็นเรื่องราวแบบคนถัดไปของคุณหรือคนที่คุณจะได้มีความสัมพันธ์ด้วยในอนาคต โอเคค่ะซึ่งใน3คนที่หยกจะกล่าวถึงอ่ะ1 2 3เนี่ย อาจจะไม่ใช่แบบแฟนคนถัดไปแต่อาจจะเป็นคนที่คุณแบบมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งด้วยอาจจะเป็นสถานะ อื่นๆไม่ว่าจะเป็น one night stand หรือเป็นแบบอะไร benefit นะคะ friend with benefit benefit อะไรล่ะหรือเป็นคนที่แบบเป็นคู่ขาคู่นอนกันอะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะโอเคเรามาเริ่มกันที่กองหนึ่ง กองแรกก่อน อันดับแรกค่ะขอดูรูปลักษณ์ หน้าตาของเขาคนนั้นก่อนรวมถึงนิสัยใจคอของเขาคนนั้นด้วยนะคะ การดูดวงกับหยกนะคะดูได้ทุกเพศดูได้ทุกวัยขอให้เพื่อนๆสลับคำพูดหยกเอาเองแล้วกันเนาะ ขอดูรูปลักษณ์หน้าตาลักษณะภายนอกของเขาก่อนนะคะ คนคนนี้นะคะเขาอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างใจร้อนเป็นคนใจร้อนบุ่มบ่ามเป็นคนคิดอะไร คิดเร็วทำเร็วอยากทำอะไรคือทำเลยเป็นคนที่ค่อนข้างใจร้อนแล้วก็ทำอะไรแบบว่าเอาอารมณ์หรือความรู้สึกของตัวเองเป็นที่ตั้งพอสมควรอาจจะค่อนข้างวู่วามในบางครั้ง ไม่ค่อยฟังใครเท่าไหร่คนคนนี้เป็นคนที่ไม่ค่อยฟัง เหตุผลหรือฟังอะไรใครเท่าไหร่เป็นคนที่แบบ อาจจะเป็นในลักษณะแบบคนที่อยู่แบบ ถ้าหากคุณกับเขาได้คบหากันเป็นแฟนหรือเป็นคนรู้จักกันเขาจะไม่ใช่คนที่มีภาวะความเป็นผู้นำเขาเป็นคนที่มีความลังเลพอสมควรไม่กล้าตัดสินใจอะไรอะค่ะก็คือเป็นคนลังเลแต่ในขณะเดียวกันก็มีความแบบเอาแต่ใจตัวเองคือคุณอะ ถ้าเจอคนคนนี้คุณอาจจะต้องรู้ใจเขาหรือรู้กลิ่นเขาอย่างเช่นแบบ คุณชวนเขาไปทานข้าวแล้วคุณถามเขาว่าอยากกินอะไรเขาบอกว่ากินอะไรก็ได้แล้วคุณก็บอกว่างั้นไปกินข้าวมันไก่ไหมแต่เขาไม่อยากกินข้าวมันไก่เขาอยากกินก๋วยเตี๋ยวหมูอย่างเงี้ยคือคุณต้องรู้ใจเขาอะค่ะคือเขาจะแอบเป็นคนแบบแอบเอาแต่ใจตัวเองนิดๆคือเขาบอกว่าเขาเป็นคนที่แบบว่ามีความเป็นประชาธิปไตยคือ ฟังทุกความคิดเห็นของทุกๆคนอะไรประมาณนี้ใช่ไหม แต่ความเป็นจริงแล้วลึกๆเขาก็มีความแบบเผด็จการหรือแอบเอาแต่ใจตัวเอง อยู่ลึกๆอะไรอย่างเงี้ย เป็นคนที่ค่อนข้างหน้าตาดีพอสมควร คนคนนี้ค่ะ เป็นคนหน้าตาดีผมตรงนะ ผมตรงผมหนา ถ้าหากเป็นผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงสวย หุ่นดีค่ะ เป็นคนสันทัดไม่สูงไม่เตี้ย สายงานของเขาอาจจะเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับการเขียน ไม่ว่าจะเป็นนักเขียน เป็นนักวิชาการ เป็นครู ถ้าหากทำงานในกระทรวงต่างๆ อาจจะอยู่ภายในเกี่ยวกับเอกสาร การแปลเอกสารต่างๆ อะไรประมาณนี้ เป็นนักเขียนนะคะ แล้ว คนคนนี้ เขาอาจจะไม่มีความเป็นผู้นำเนาะ เหมือนที่หยกบอก สายอาชีพเขาถ้าหากทำงานเป็นตำรวจ เขาอาจจะไม่ใช่คนที่ภาคสนาม เขาอาจจะเป็นคนที่อยู่เบื้องหลัง ถ้าหากทำงานในสายความแบบการให้ความบันเทิง entertain อย่างเงี้ย เขาอาจจะอยู่ในสายแบบเขียนบท หรือเขียนสคริปต์ต่างๆ อะไรประมาณนี้นะคะ ขอดู หน้าตาของเขาหน่อยแบบลึกๆ in detail คนคนนี้เป็นคนหน้าตาดี ใช่ เป็นคนหน้าตาดี และเป็นคนใจร้อนบุ่มบาม ผมหนา สังเกตครั้งแรกคือคุณรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ผมหนาพอสมควร <laughs> ใช่ เป็นคนไม่ค่อยสูงมาก เป็นคนไม่ค่อยสูง แล้วคุณเห็นหน้าคุณรู้สึกว่าเขาคนนี้ใจร้อน เห็นหน้าแล้วรู้สึกใจร้อนจะรู้สึกยังไง คือเป็นคนพูดเร็วอะ เหมือนหยกแล้วกัน <laughs> เป็นคนค่อนข้างพูดเร็ว เป็นคนที่คุณเจออยู่แล้ว หรือว่าเป็นคนใหม่ๆที่จะเข้ามาในชีวิตคุณ มองว่าคุณและเขาอาจจะแอบมองกันผ่านโซเชียลมีเดียมานานแล้วอะค่ะ อาจจะเป็นคนที่อยู่ในสังคม เดียวกัน อยู่ในสภาพแวดล้อมเดียวกัน เขาคนนั้นอาจจะอยู่ในสายงานเดียวกันกับคุณ คุณและเขาอาจจะเป็น friend กันในสื่อโซเชียลมีเดีย มันมีการพูดคุยกันค่อนข้างหลายรอบ แล้วเขาแอบมองคุณหลายครั้งแล้ว มองว่าคนคนนี้น่าจะเป็นคนกันเอง <laughs> คนกันเองในที่หมายถึงว่าอาจจะเป็นคนที่แบบว่าเป็นคนรู้จักกัน และได้พัฒนาความสัมพันธ์ไปอยู่ในจุดที่มันสูงขึ้น หรืออาจจะเป็นคนในสังคมเดียวกัน และได้เปลี่ยนแบบสถานะ การพัฒนาอะไรเงี้ย คือต่างคนต่างแอบมองกันมาสักพักหนึ่งแล้วอะค่ะ อาจจะเป็นเพราะคุณและเขาอาจจะ แบบมีแรงดึงดูดที่ค่อนข้างแบบตรงกัน หรือมีสเปคที่ค่อนข้างได้ เป็นคนในสังคมเดียวกัน คือเห็นแบบชัดเจนมากๆเลย และคุณกับเขา จะมีโอกาสได้ลึกซึ้งกันนะคะ ตอนช่วงกี่โมงเนาะ ช่วงที่คุณอาจจะได้ลึกซึ้งหรือมีความสัมพันธ์กัน มันจะเป็นช่วงเวลากลางวัน หรือเป็นช่วงบ่ายแก่ๆ ค่อนข้างไปทางตอนค่ำ อาจจะมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันในสถานที่ทำงาน หรือเป็นห้องที่แคบๆพอสมควรอย่างเช่นแบบ ห้องอะไรดีวะแป๊บนึงนะคิดก่อน ห้องลองเสื้อผ้าอะไรประมาณนี้ค่ะ หรือเป็นสถานที่ที่มีความแบบพับบิกพอสมควรอย่างเช่นสวนสาธารณะ หรือริมระเบียง คือมันเป็นสถานที่ที่มันแคบ แต่มันก็ มีความแบบ เร้าใจนิดนึง ไม่ได้หนีไฟอย่างนี้หรอระเบียง ห้องลองเสื้อผ้าห้องน้ำอะไรประมาณนี้ ในป่า <laughs> ได้ไหมได้ในป่า ได้แหละ แรกๆอะที่คุณบรรเลงเพลงรักกันอะ มันจะเป็นการบรรเลงแบบเร่งรีบ เขาอาจจะ มองคุณแบบ ทีละส่วนทีละส่วนถอดเสื้อเปลื้องผ้าทีละส่วน อาจจะต้องให้คุณเป็นคนแบบบรรเลงเพลงรักหรือเริ่มก่อนเขาจะอ่อยคุณอะมองหน้ากันไปมองหน้ากันมาอ่อยกันไปอ่อยกันมา อาจจะให้คุณแบบถอดเสื้อผ้าทีละชิ้นทีละชิ้นออก แล้วค่อยๆแบบบรรเลงไปพร้อมๆกันอะไรประมาณนี้ คือเขาจะเจ้าชู้มากๆเลยตอนที่แบบว่าอยู่บน สถานการณ์ตอนนั้นเขาจะ มีเสน่ห์มีความเจ้าชู้อ่อนๆใช่ และคุณอาจจะต้องเป็นคนแบบ ปรนนิบัติทำให้เขาแบบ มีอารมณ์ก่อน ถ้าหากเป็นผู้หญิงเขาชอบให้คุณแบบถอดชิ้นเล็กชิ้นน้อยทีละอย่างแล้วค่อยๆแบบ ปรนนิบัติเขา แต่ถ้าหากเป็นผู้ชายคือเขาขี้เกียจ <laughs> เขาไม่ทำอะไรเลยก็คือคุณเป็นฝ่ายแบบเริ่ม ก่อนอะไรประมาณนี้อาจจะเป็นเพราะเขาขี้อาย และหลังจากนั้นเขาก็จะค่อยๆแบบบรรเลง คุณทีละเล็กทีละน้อยมองว่าคนคนนี้เขามองคุณมานานแล้วหยกมองยังไงก็มองว่าเป็นคนเก่าๆในชีวิตของคุณเป็นคนในความสัมพันธ์เดิมๆอะไรประมาณนี้แล้วได้กลับมาพัฒนาความสัมพันธ์หรือความรู้สึกกันอีกรอบนึง มันชัดเจนมากค่ะ ใช่ สถานที่รอบนอกแหละ <laughs> ที่คุณแล้วเขาจะมีอะไรกันมันจะมีอะไรกันแบบ ช่วงแรกมันจะช้าค่ะแต่สักพักมันจะค่อยๆเร็วขึ้นเร็วขึ้นแล้วก็เร็วขึ้น หลังจากมีอะไรกันเสร็จ จะเป็นอย่างไรบ้างคะ หลังจากที่มีอะไรกันเสร็จพวกคุณก็จะนัวเนียอีอ้ออีอ้อกันอะไรประมาณนี้หยกมองว่านี่อาจจะไม่ใช่แค่ครั้งเดียวไงมันอาจจะมีการแบบว่านัดเจอกันหรือนัดพบปะประชาชนกันแบบค่อนข้างหลายรอบพอสมควร โอเคค่ะก็จบกันไปแล้วค่ะสำหรับ เด็กแรก <laughs> ต่อมาเด็กที่2ค่ะ อันดับแรกค่ะ ขอดูรูปร่างลักษณะหน้าตาของเขาคนนั้น คนที่คุณถาม ไม่ใช่สิ คนที่คุณถามถึงอะไรล่ะ คนที่คุณจะแบบได้มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งด้วยหน่อยนะคะ คนคนนี้นะคะ จะเป็นคนที่แบบว่า ไม่เติมเต็มกับชีวิตอยู่ตลอดอะคือให้เท่าไหร่ก็ไม่พอ อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างแบบแอบมีนิสัยแอบเอาแต่ใจตัวเอง หรือสถานะทางการเงินของเขาอาจจะด้อยกว่าคุณ คุณอาจจะมีสถานะทางการเงินที่ดี หรือแบบว่าเด่นกว่าเขา เขาเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองค่อนข้างสูง อาจจะเป็นคนที่เพิ่งจบจากความรักที่ไม่แฮปปี้หรือไม่สมหวังมา คนคนนี้เป็นคนที่หน้าตา อยู่ใน ระดับที่ดี เป็นคนที่ มีเนื้อหนังที่ชัดเจน มีก้น มีสะโพกที่สวย เป็นคนมีสะโพกสวย ถ้าหากผู้ชายเป็นผู้ชายมีก้นนะคะ อาจจะขาใหญ่นิดหน่อยอะไรประมาณเนี้ย เป็นผู้ชายมีก้น เป็นผู้หญิงมีก้น เป็นคนผมดกดำผมหนานะคะ เป็นคนผมดกดำผมหนา แล้ว หน้าค่อนข้างดุ คนคนนี้จะเป็นคนหน้าดุ หน้าดุดัน พอสมควร แต่งตัวเก่ง เป็นคนดุดุอะค่ะ คนที่เลือกกองนี้อาจจะได้เจอกันกับเขา คนคนนี้เป็นคนดุดุ เป็นคนที่ค่อนข้างแบบแฟร์ พอสมควรในเรื่องบนเตียง ก็คือแบบว่าแม้ว่าคุณจะเสร็จภารกิจหรือสำเร็จความใคร่ไปแล้วอะค่ะ เขายังจะรอคุณหรือช่วยปรนนิบัติคุณอยู่ แบบว่าเราค่อยๆแบบสำเร็จ ความใคร่นั้นไปด้วยกันนะ อะไรประมาณเนี้ย เป็นคนที่ค่อนข้างแฟร์พอสมควรกับเรื่องบนเตียง คนคนนี้มีโอกาสอาจจะเป็นคนที่คุณกำลังดิวหรือคุยอยู่ด้วยณปัจจุบันนี้ หรือเป็นคนจากทางไกลนะคะ เป็นคนจากทางไกลก็ได้ค่ะ เป็นคนต่างชาติก็ได้ แรกเริ่มคุณกับเขา คือคนที่เลือกกองนี้อาจจะเป็นคนที่รักความสะอาดพอสมควร คุณและเขาอาจจะต้องมีการแบบอาบน้ำทำความสะอาดร่างกายก่อน แล้วถึงจะได้บรรเลงเพลงรักกัน อาจจะบรรเลงเพลงรักกันอยู่ในห้องน้ำ สถานที่ที่มันมีน้ำนิดนึง หน้าต่างเนี่ย ตรงเกาะระเบียงหน้าต่าง หรือสระว่ายน้ำ ปาร์ตี้ริมสระ เอ๊ะไม่ใช่ <laughs> สระน้ำ อะไรประมาณนี้ค่ะ คุณจะมองแบบ สรีระซึ่งกันและกัน อย่างแบบลึกซึ้ง แล้วค่อยๆ ไป มีความสัมพันธ์กันอย่างช้าๆ คุณจะมีอะไรกันกับเขาอย่าง ช้าๆ ไม่รีบ มองว่าเป็นเวลากลางคืน ค่อนข้างไปดึกแล้ว คือคุณจะคุยกันไปด้วยค่ะ แล้วก็ค่อยมี ความสัมพันธ์ ไปด้วย อาจจะมีการถามไถ่หรือถามว่าชอบตรงนี้ไหม คุณโอเคหรือเปล่า อะไรประมาณนี้จะเป็น ความสัมพันธ์ที่มันแม้ว่ามันจะไม่ได้แบบเร่าร้อนหรือเผ็ดร้อนนัก แต่ มันก็มี อบอวลไปด้วยความอบอุ่น มันจะเป็นแบบชีวิตเซ็กที่แฮปปี้มากๆ คือมันไม่ได้ดุเดือด มันจะแบบค่อยเป็นค่อยไปอะไรประมาณนี้ค่ะ และช่วงท้ายๆอ่ะพวกคุณอาจจะแบบใส่กันแรงขึ้น มันจะแบบว่าช่วงแรกมันจะช้าๆเนิบๆใช่ไหม แล้วสักพักมันจะค่อยๆแบบแรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้น แล้วก็จบ เมื่อใส่ความสัมพันธ์กันไปแล้ว คุณและเขาอาจจะมีการพูดคุยกัน ก่อนเสร็จกิจ ก่อนจบ ประมาณนั้น ใช่ มองว่าเป็นครั้งเดียวแล้วก็จบไปอ่ะ 70% มีโอกาสอาจจะเป็น one night stand นะคะสำหรับคนที่เลือกกองนี้ โอเคค่ะ เรามาดูกันกองสุดท้ายนะคะ อันดับแรกค่ะ ขอดูลักษณะหน้าตาของเขาคนนั้นก่อน ลักษณะหน้าตาของเขาคนนั้นหรือเธอคนนั้นนะคะ เป็นคนหน้าตาดี เป็นคนหน้าตาดีมากๆ เป็นคนที่ค่อนข้างแบบพราวเสน่ห์ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเห็นก็ค่อนข้างแบบตกหลุมรัก เป็นคนวาทศิลป์พูดคุยเจรจาค่อนข้างเก่ง เป็นคนมีเพื่อนเยอะ มีคนเป็นเพื่อนเยอะ และคนที่เลือกกองที่มีโอกาสสูงที่อาจจะเป็น LGBTQ หรืออาจจะได้ทั้งผู้ชายก็ได้ผู้หญิงก็ดีอะไรประมาณนี้ เป็นคนมีเสน่ห์นะ เป็นคนสวย เป็นคนหล่อ ใจร้อน วู่วาม ใจร้อนและมีความวู่วาม คุณและเขาจะได้เจอกันอย่างไร จะได้เจอกันจากสถานที่ที่ค่อนข้างมีความแบบ public มีความแบบ ภาษาไทยคืออะไรอะ public นั่นแหละ มีความแบบมีคนเยอะอะ <laughs> เจอกันในสถานที่ที่ค่อนข้างมีคนเยอะปลอดโปร่ง อาจจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยามกลางคืน ยามค่ำคืน อย่างเช่นผับบาร์ ห้างสรรพสินค้า ร้านอาหาร ร้านดินเนอร์ อะไรประมาณนี้ มีการพูดคุยกันก่อน มีการพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้ความคิด อาจจะเป็นคนใหม่ๆที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์ครั้งนี้คุณและเขาจะได้มีความสัมพันธ์กันนะคะ เป็นช่วงฤดูหนาว อาจจะเป็นช่วงนี้มั้ง <laughs> เป็นช่วงฤดูหนาว แล้ว หรืออยู่แบบอากาศ ในสถานที่ที่มีอากาศค่อนข้างเย็น ในห้องแอร์อย่างนี้ก็ได้ มีอะไรกันตอนดึก มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันค่อนข้างแบบ คุณจะเป็นคนที่ควบคุมเกมบนเตียง ถ้าหากเป็นผู้ชายคือคุณจะเป็นคนควบคุมมันหมดเลย และถ้าหากเป็นผู้หญิงเช่นกัน คุณจะเป็นคนคุม คุณจะยอมไม่ได้ว่าอย่ามาเด่นกว่าฉันนะ แต่ฉันจะเป็นคนคุมหรือคนคอยแบบปฏิบัติเธอเองอะไรประมาณนี้ และเขาก็จะทำตามคุณหมดเลย คุณจะมีภาวะความเป็นผู้นำมากตอนนั้น เขาก็จะมีภาวะความเป็นผู้ตามที่ดี สั่งให้ทำอะไรก็ทำหมด มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ดีและแฮปปี้มากๆอะตอนที่คุณ ถ้าเขามีอะไรกัน แม้ว่ามันจะแบบรุนแรง อาจจะมีใช้อุปกรณ์บ้างในบางคนอาจจะมีใช้อุปกรณ์เพื่ออรรถรสที่ดีขึ้นในบางคน แต่มันจะเป็นเซ็กที่มันสนุก เป็นเซ็กที่มันสนุกมากๆ เพราะคุณคุมได้ไง คุณควบคุมมันได้ คุณอาจจะเก่งมากๆ คนที่เลือกกองนี้อาจจะเก่งและเชี่ยวชาญเรื่องบนเตียง ถ้าหากเป็นผู้ชายก็คือเก่งอะค่ะ เก่ง ถ้าหากเป็นผู้หญิงที่เลือกกองนี้ก็ เก่งกว่าคู่ของคุณอะไรประมาณนี้ฮะ ใช่ เก่งและแบบ ควบคุม control คนที่เลือกกองนี้มองว่ายังไงก็อาจจะมีเรื่องของการใช้อุปกรณ์ เข้ามาทำให้แบบว่าชีวิตเรื่องบนเตียงมันมีสีสันหรือมันมีแบบ ความสุข happy อะไรประมาณนี้ อาจจะมีการหยอกเย้าเขาเกี่ยวกับ น้องชาย ของฝั่งตรงข้ามก่อน ถ้ากรณีเป็นผู้หญิง ถ้าหากคุณเป็นผู้ชายคุณอาจจะอยากให้เขาเข้ามาวุ่นวายเกี่ยวกับน้องชายของคุณ อะไรประมาณนี้ ขอโทษค่ะกล้องสั่น รุนแรงเกินไปแล้ว <laughs> เมื่อมีอะไรกันเสร็จแล้ว คุณอาจจะมีอะไรกันต่อเลย โห เผ็ด ดุเดือด ดุมัน และอาจจะมีแบบการนัดเจอกันอยู่แบบอย่างเงี้ยเป็นอีกระลอกระลอกอะไรประมาณเนี้ย โอเคค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับหัวข้อที่ว่า ใครคือคนที่คุณจะได้ลึกซึ้งด้วยในอนาคตเนาะ สำหรับใครชอบลักษณะคลิปแบบนี้นะคะ สามารถคอมเมนต์บอกหยกได้เลย โอเคค่ะ หยกไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ